ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการฟื้นฟูป่าชายเลน จากนากุ้งร้าง เป็นแห่งแรกในประเทศไทย ที่ทางปตท.ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และชุมชนในพื้นที่ได้เห็นความสำคัญของป่าชายเลนผืนนี้ จึงได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรความว่าปลูกป่าแล้วต้องให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ และขณะเดียวกันก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วย มาเป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ สวยไปไหนวันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะคะ ซึ่งวันนี้เขามีการจัดกิจกรรมป่าชายเลนชิดใกล้ Mangrove Close Up นะคะ เป็นกิจกรรมที่จะทำให้ทุกท่านได้ไปเรียนรู้และรู้จักกับป่าชายเลนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างไรตามน้องหนิงมาเลยจ้า และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสาวสวยนั่นเองนะคะพี่เมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์จะมาเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้นั่นเองนะคะพี่เมย์เห็นว่าวันนี้มีการจัดกิจกรรมด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะกิจกรรมแนวไหนเอ่ย
ค่ะวันนี้เป็นการจัดกิจกรรม Mangrove Close Up ค่ะ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในเรื่องของการเอ่อเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับป่าชายเลนแบบใกล้ชิดนะคะซึ่งก็เป็นรูปแบบที่ให้เราเนี่ยได้เจาะลึกนะคะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของป่าชายเลนเนี่ยในทุกๆแง่มุมเลยนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งเนี่ยยังช่วยให้เอ่อเกิดการมีส่วนร่วมภายในครอบครัวนะคะ
อื
เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มครอบครัวค่ะ
ม เป็นกลุ่มกลุ่มครอบครัววั ตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรอะคะ
จริงๆ ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีเนี่ยจริงๆเราเอ่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เราเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมปกติอยู่แล้วทั้งในรูปแบบของ walk in แล้วก็หมู่คณะนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเอ่อกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการเดินชมภายในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับป่าชายเลนต่างๆอยู่แล้วนะคะแต่อาจจะไม่ได้เจาะลึกนะคะลงไปนะคะในเรื่องต่างๆนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยเราเลยนำป่าชายเลนนะคะที่มีอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาเจาะลึกในแต่ละเรื่องตั้งแต่ระบบนิเวศนะคะสิ่งมีชีวิตต่างๆรวมถึงทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วก็การใช้ประโยชน์ของป่าชายเลนนั่นเองค่ะ
อืม แล้วกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับกิจกรรม Mangrove Close Up ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดครัวชายเลนค่ะ
อืม
ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์นะคะจากพืชในป่าชายเลนนะคะ ในเรื่องของการนำเอามาทำอาหารหรือขนมต่างๆ เนื่องจากว่าพันไม้ในป่าชายเลนซะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสรรพคุณนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่จะใช้ในเรื่องของการทำอาหารได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมีหลากหลายเมนูเลยค่ะ ที่ที่นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยจะได้ทำกัน
อืมหนิงก็จะได้ทำด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
อย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีกระเต็นเล่นน้ำนะคะ
ม
หรือว่าเป็นสาคูน้ำกะทินะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีถั่วขาวนะคะ เชื่อมราดกะทินะคะ แล้วก็กุ้ยช่ายชะครามค่ะ
อืมแต่ละเมนูเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วทำไมต้องชื่อกระเต็นเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นชื่อที่แปลกมากที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องชื่อเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยงนะคะให้กับป่าชายเลนรวมถึงการนำเอาพวกพันไม้ต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วย อย่างกระเต็นเล่นน้ำเนี่ยเอ่อเราก็จะใช้ในในส่วนของผลของรามใหญ่นะคะที่มีสีม่วงนะคะนำมาสกัดสีนะคะแล้วก็เอาไปผสมนะคะกับสาคูนะคะเม็ดสาคูนะคะที่เรียกว่ากระเต็นเล่นน้ำเนื่องจากว่านกกระเต็นเนี่ยเป็นกลุ่มนกนะคะที่พบได้ในพื้นที่ป่าชายเลนหรือว่าริมฝั่งแม่น้ำนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อื มค่ะ ๆ
มีสีสันสวยงามนะคะซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้หลากสีจากหลายๆสีในพื้นที่ป่าชายเลนเลย
เช่นสีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นสีม่วงหรือสีชมพูเนี่ยก็จะมาจากผลของรามใหญ่ สีส้มก็จะเป็นเปลือกกงกลางนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็ได้จากใบครูหรือว่าใบชะครามเนี่ยก็สามารถให้สีได้เหมือนกัน
อืม
หรือแม้แต่จะเป็นกุ้ยช่ายชะครามก็จะเป็นชะครามเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือตรงที่เขาเนี่ยจะเป็นพืชล้มลุกนะคะที่มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ใช้สรรพคุณของเขานะคะนำมาทำเป็นกุ้ยช่ายนะคะใช้แทนใบกุ้ยช่ายนะคะก็จะมีความเค็มที่เป็นธรรมชาติแล้วก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นถั่วขาวนะคะต้นถั่วขาวเนี่ยเป็นพันไม้ชายเลนเราจะใช้ในส่วนของฝักนะคะที่จะเอามาเชื่อมนะคะเนื่องจากว่าฝักของถั่วขาวนะคะจะมีรสชาติคล้ายๆกับมันต้มนะคะแต่จะมีความแข็งกว่านะคะแล้วก็มีความหนึบนะคะก็เวลาเอามาเชื่อมเพิ่มความหวานราดกะทิก็จะอร่อยไปอีกแบบเช่นกันค่ะ
อื ม ค่ะ อื ม ค่ะ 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 อืม แต่จริงๆก่อนนำมาต้มเนี่ยรสชาติที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงอะคะ
อย่างถ้าเป็นฝักของถั่วขาวนะคะก็จะมีความฝาด
ใช่ๆอืม
เนื่องจากว่าในผลหรือว่าในต้นของพันไม้ชายเลนซะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแทนนินนะคะที่มีความฝาดหรือรสฝาดอยู่แล้วนะคะเราก็จะมีกระบวนการนะคะที่จะนำความฝาดเนี่ยออกจากผลของถั่วขาวนะคะโดยวิธีการนำไปต้มนะคะหรือว่านำไปแช่ขี้เถ้านะคะเพื่อที่จะลดความฝาดลงนะคะแล้วก็ต้มนำแทนนินออกนะคะก็จะเหลือรสชาติที่มีความมันหอมนะคะเฉพาะตัวของเขาเอง
อืม เดี๋ยววันนี้น้องหนิงจะได้ลงมือทำเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ทั้ง สาม เมนูนะคะ แต่ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะคะว่าน้องหนิงเนี่ยจะได้ทำเมนูอะไรนะคะ
ได้เลย แล้วกิจกรรมดีๆแบบนี้จัดบ่อยแค่ไหนอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยความถี่ของกิจกรรม Mangrove Close Up นะคะ เราจัดกันทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของหัวข้อเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอย่างที่เมย์บือกไว้เมื่อตอนต้นนะนะคะ
อื ม อ ม
ว่าจะมีทั้งในเรื่องของระบบนิเวศ พันไม้ สิ่งมีชีวิตนะคะ รวมถึงมาสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์ก็คือการเปิดครัวชายเลน ทุกๆเดือนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะคะ
อื
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดูนกในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
ตลาดนัดชายเลนนะคะ ที่เราจะเปิดโอกาสนะคะ ให้กับชุมชนนะคะ ภายนอกเนี่ยเขาเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในเรื่องของการนำสินค้าต่างๆนะคะ มาขายก็จะมีความเชื่อมืโยงเกี่ยวกับสินค้าในป่าชายเลนนะคะก็จะเป็นทุกๆเดือนในทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
อ ม ค่ะ อืม แล้วเวลาเปิดปิดในทุกๆวันเนี่ยค่ะ กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ศูนย์สิรินาถราชินีของเรานะคะ ก็จะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งค่ะ
อืม อืม พี่เมย์คะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมสนใจที่จะจะมาร่วมทำกิจกรรมกับเราเนี่ยค่ะ สามารถติดตามได้ที่ไหนอะคะ
ค่ะจริงๆสื่อประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ มีเกือบจะทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Instagram นะคะ Facebook นะคะ ไลน์ แอด นะคะ แต่ปฏิทินกิจกรรมนะคะ ประจำเดือนของเราเนี่ยจะประชาสัมพันธ์ทุกๆเดือนนะคะ ผ่านช่องทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ
ค่ะ ทีนี้อยากให้พี่เมย์ค่ะเชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึงมาเที่ยวที่ป่าชายเลนของเราเยอะๆหน่อยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับพื้นที่ป่าชายเลนหรือป่าคนสร้างนะคะ ก็ศูนย์สิรินาถราชินีเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
อ่าถือว่าเป็นป่าชายเลนอีกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้มาลองเที่ยวลองสัมผัสกับบรรยากาศป่าชายเลนแบบใกล้ชิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวยไปไหน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ว่าจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ